ครับผมนี่คือการ check sound นะครับเนาะเตรียมความพร้อมนะครับ จริงๆแล้วเราพร้อมแล้วแหละนะครับพี่น้องครับพี่น้องเองก็พร้อมเนาะนะครับคณะกรรมการก็พร้อมแต่ว่าช่วงนี้ก็ช่วง check sound ดนตรีนะครับเตรียมความพร้อมเนาะ
โอเค
เอายัง
เอาวันนี้นะครับขออนุญาตทางคณะกรรมการก่อนนะครับขออนุญาต check sound นะครับพาพี่น้องมวลซึนหน้าเวทีจะเข้าหนึ่งเนาะนะครับกับสบู่สมุนไพรหญิงอ่อนนะครับสวยจริงต้องหญิงอ่อนเป็นสบู่สมุนไพรแท้
ครับ
วันนี้ไม่มีบูธงาน
อ่า
แต่เรามีมาฝากให้กับท่านนะครับ1ชุด1ก้อนที่ราคาทั่วไปอยู่ที่ก้อนละ 38-40 บาทนะครับเซตนี้อยู่ที่ราคา150
จ้ะ
บาทแต่วันนี้นำมาเพียง50คน50ชุด50ท่านหมดแล้วหมดเลยนะครับกับสบู่สมุนไพรหญิงอ่อนก้อนใหญ่ๆจังสี่พี่น้องครับ50 คน50ท่านเท่านั้นชุดละ100
ครับ
บาทหมดแล้วหมดเลยนะครับยกมือได้เลยนะครับส่วนอยู่บนมือผมแจกฟรีครับ
เอาลุกมาเลยครับ
ลองทดลองใส่มาที่นี่
มีจำกัดครับ
มีจำกัดนะจ๊ะส่วนท่านใดที่บอกว่าเอาเบื้องแล้วมันคือหอมดีแท้ว่าสั่น
แจกฟรี
นะครับคือ50คน50ชุด50ท่านเท่านั้น
คนละหนึ่งก้อนเนาะคนละหนึ่งก้อน
เอาอุ๋งอิ๋งเอาก่อนลูกเอาก่อน check sound ก่อนหรือ
อีกก้อนเลย
พร้อมไหม ไม่พร้อมพ่อมอดไป
ขอบคุณแฟนเพลงครับอาจารย์
เช็คก่อน หายจะได้ยินคู่กันแล้ว
มีจำกัด <laughs> มีจำกัดกับพี่น้องทุกคนเอ้ย ผู้ใดผู้บ่ได้ คนละก้อนครับคนละก้อนพี่แบ่งนะแบ่งเพื่อน สวัสดีเด้อพี่น้องชุมพวง
ชุดละ100 บาทนะครับ50คน50ชุด50ท่านหมดแล้วหมดเลย
ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำวอนไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร รักคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอ องค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง
มาอุ๋งอิ๋งทดสอบเสียงลูกได้เวลาแล้วมา อีกสักครู่นะครับขออนุญาตอีกสักครู่เดี๋ยวให้อุ๋งอิ๋ง check sound สักกลิ่น กับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับ50 คน50ชุด50 ท่านเท่านั้นนะครับฝากไปกับพี่กำลังครับชุดละ100 บาทส่วนอีกด้านหนึ่งด้านหลังนะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังโสมโอทีผู้ร่วมเดินทางไปไหนไปด้วยกันนะครับเครื่องดื่มชูกำลังโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจาก
โสม
ขวดใหญ่ๆแค่
10 บาท
มาวันนี้เราไม่
ขาย
เรา แจก
แจกฟรี
อายุ 18 ปีขึ้นไปเดินไปที่
บูธนะคะ
ย่างไปครับพี่น้องครับขอตั้งสัก3แถวครับรูปรอสาวสวยยกมืออยู่ตรงนั้นครับแจกเครื่องดื่มโสมโอทีฟรีคนละ
1 ขวด
คนละ1ขวดนะจ๊ะเอาพี่น้องย่างไปเด้อนะครับขออนุญาตตรงจุดนั้นเอาอุ๋งอิ๋ง check sound ลูก
เด็กหน่อยครบ18 ปีไปเอาแน่ยับเบี้ยเออ
หลงสด
เขาเตี้ยแม่เขาถามมันเขาเป็นคนผม
สาดเสีย ผู้สาดไว้สาดเสีย
ผู้บ่าวคนแรก ก็เห็นกันทางโอนอาย อายทางที่น้องโอนเบิดใจสวยคือจังใด ละน้อง บาดนี้ เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปข้างไป บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหักเลขอันมาออกโตกาอายมีคนไม่แบบบ่เหมือนกันค่ะอายแค่มาตัวให้หักได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ง่ายทองปังงา บานผู้กองนานหมอลำใจคืออายเอาตีนยับหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันหักโอดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่พุ่นตี อายละปิดผ้ากางอย่างนี้โอ้ ยยิ้มน้องเธอ ง่ายทองปังงามบ้านผู้กองนานหมอลำใจคืออายเอาตีนยาหุ่นบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เห็นกันหักโคตรอายก็ได้หักที่น้องโดนสั่งเบิดใจที่อวยขึ้นจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี อายละปิดผ้ากางอย่างนี้โอ้ยเอ็มน้องสาว ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลยโอ้ยคือเสียใจแท้น้อง วอนอายอย่าหลายใจค่ะของพี่เขาทิพย์
ครับ อ๋อไอ้เรื่องปิดไม่อันนี้ว่างั้น โทษโทษโทษ
อ๋อครับพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้อนี้ครับอยู่ ชุมพวงนะครับ วัดใหม่หนองลี อะญะครับ พี่น้องเบิ่งเอาโลด
ปาติโทพ่อท่านใน3 ทุ่มอยู่เพิ่นก็มาหลายแท้
คนเนี่ยคักแน่ หลายคัก
งานฟรี งานอ้อมสังกะสีเมื่อคืน
อุ้ยเขามีบักแตงโมมาให้ด้วย
อีหล่ามาเมื่อยๆกินแตงโมก่อนลูก
เอาเมื่อเสร็จแล้วจะอยากแขวเฮีย
กินจังได๋ล่ะสิกัดบักแตงโมได้ แค่ว่าสิบ่เหียซั่นบ่
เอาอีกหนึ่งผลงานเพลงครับน่าจะพร้อม
คำมาคำอ่อนวอนอายอย่ามีหลายใจ ฮักเดียวใจเดียวได้ไหมอย่าแบ่งปันใจ ให้ไผ เด้อ อายอายอายอย่าหลายใจได้บ่ หนึ่งคำขอจากคนที่ฮักอายหลายเด้ออายเด้ออย่าแอบไปลอยมีใคร คนหลายใจคงบ่มีไผอ่อนสอนอีถึงตอนมาขอน้องเป็นแฟนคำพูดแม่นแม่นบ่หลายแฟนแน่นอนอย่าหลงเสด็จบัดพ่อผู้สาวไว้อ่อนมาเว้ามอนละเปิดทางใจให้ใครมา แทน ใจหนักแน่นละคือหินเด้อพี่ใจหนักแน่นละคือหินเด้อพี่อย่าลอยไปหลีนะหามองเสียงหอย หนาวลมวอยไอ้ยาซ้ำอ้อยอ่อนใคร หนาวในในไอ้ยาทำใจล่องลอยไอ้มีแฟนแล้วอย่าลืมคนหาคนคอยย้ำบ่อยๆ ไปแม่นางเพียงลำพังก็อย่าไปฟังเธอใจ นานนานไปก็อย่าให้ใจจืดจางแฟนไม่อยู่ไอ้อยากจะชู้หลายทางคิดถึงนางอย่ามีคนอื่นยืนคำเมียว ไม่ใจสั่นละคนเดียวบ่นายไม่ใจสั่นละคนเดียวบ่นายความจำจะไว้เป็นจริงแท้แน่นอน ลำคำก่อนบอนอายอย่าหลายใจลำน้ำไปบอนอายอย่าหลายแฟนหากอายเด้อจึงฝากเพลงนี้มาแทนจำแม่นแม่นเขาว่าฮักเดียวใจเดียวไกลทางเดียวอยู่ใกล้ๆทางใจ เดินทางไกลขอแค่ใจยังแน่นเหนียว อย่าตัวอย่าหลอกให้หักน้องคนเดียวหักเพียวเพียวอย่าแบ่งใจให้ใครอื่นเด้อ พบเจอสาวงามมาอ่อนพบเจอสาวงามมาอ่อนอย่าหลอนไปเต้นไปเตือนผู้สาวและแต่งอยู่เวินตาสายที่อย่าเลี้ยวเลี้ยวลูกตอนอย่าสอนสาวใหม่หกหัวใจเปิดให้ไผมาใหม่ บ่ได้อย่าไล่ใจกับไผเด้อ กับไผ เด้อ
สวัสดีเจนหนึ่งครับ อุ๋งอิ๋งออกแล้ว เดี๋ยวมือรุ่นเงาๆเนาะอ่ะไปเข้าไปเตรียมตัวบทที่นี่
ครับผม
ได้เวลาแล้วที่จริงศิลปินรุ่นแม่แม่ครูมานะครับแต่ว่า
เออมา
เดี๋ยวเราว่าขันเวลาบ่มีกับบ่เป็นอย่างโอกาสหน้า
แม่ปังแม่ปัง
จ้าแม่ปังมาเยี่ยม